งานด่วนค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊บ่อยู่ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ๊ข่อยเนาะ เจ๊นั่น เจ๊นั่นเพิ่นได้สูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รัก พอดีเลยโทรมาหาลูกน้องว่าไปเอากุ้งมาให้แหน่ กุ้งก็อยู่ในบ่อเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่าเฒ่าแก่บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เฒ่าแก่บอกว่าให้ไปสอดกุ้งมาแหน่ สิได้เอามาทำบุญ ทำบุญมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้านี่แหละ ไทบ้านไทเมืองเพิ่นสิไปเนาะ ก็เลยพากันมาเตรียมกับข้าวกับน้ำก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเอากุ้งไปศรีสะเกษพุ้นเด้ เพิ่นสิสอดกุ้งไปศรีสะเกษ ก็เลยสอนค่ำแหน่จักหน่อย ทั้งย่างทั้งถอยหลัง เพิ่นสิไหลลงสาซะ <laughs> เฮาสิสอน สอนแล้วก็นอกน้ำแข็งไปเลย นอกเช้าหรือนอกแลงล่ะแม่ สอนแล้วนอกไปเลยก็ได้ ถ้ามีน้ำแข็งอยู่เนาะ ยามมื้อเช้าเฮาได้ย่อขึ้นรถโลด
บ่ เอาขึ้นรถ
เด้ เอาขึ้นรถไปเลย โอเค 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 อันนี้เป็นกุ้งสิเอาไปทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ จะไปขุขันธ์ศรีสะเกษ เจ้าของเพิ่นไม่อยู่ เจ้าของเพิ่นอยู่งาน งานขาวดำ งานไว้อาลัยคุณแม่ตวนเนาะ เพิ่นก็เลยโทรมาสั่งว่าให้เอากุ้งไปให้แหน่ สิเอาไปทำบุญว่าซั่น สิเอาไปทำบุญให้แม่เพิ่น โอ้ย อีหยังล่ะแม่นั่น ตะเพียน มื้อนี้บ่ได้ลงน้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่าข่อยรู้สึกอ่อนล้าอย่างยิ่ง เพราะว่าเอื้อยข่อยพาไปลอดดงระแนงมา พาไปลอดดงระแนงมาได้เห็นจักแกงหนึ่งนี่ล่ะ โอ้ คุณน่ะ เอา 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 เก็บเอา เก็บเอา เฮาพรุ่งนี้จะได้เดินทางไปขุขันธ์ศรีสะเกษนะคะ กุ้งชุดนี้
เคยกลับไปตัวใหญ่เนาะแม่ ตัวใหญ่
ได้แล้วลูกเอ้ย
กลับเอาแต่ตัวน้อย
โอ้
ใหญ่ออก บ่ให้ ให้แล้วตัวกลาง
เออ ให้ตัวกลางไปหน่อย
มันก็เลยบ่พอไง
ว่า 50 โลแม่นบ่เนาะวะ
มายกขึ้นมากันน่ะ สิได้แจ้งเจ้ว่าเอาไปจังใดมาจังใด
สอง แป๊บ
เออ เอา
ไป 40 อยู่ หนึ่ง สอง
อึบ
ปิด เอา
เท่าไหร่ใหญ่
บ่เห็นแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเอาลงมา 44
เออ
44 รวมเข่ง
เหลือ 40
44 รวมเข่งนะคะเจ้
มัน
เดี๋ยวรถได้ลูก ปิดบ่ อึบ ไปได้บ่ล่ะ คือสั่นงอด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 ไปจังสั่น
เด้อ
อันนั้นมันมาแพ็คขึ้น คันสิเปียก
แม่นอยู่ แต่ยามมื้อเช้ามันบ่อยากจับเด้ อยากมีแต่อาบน้ำไปเด้เด้
จะได้กี่ถุง
เลี้ยงเบิ่งดูได้จักถุง อันนี้สิอัดกุ้งไปอำเภอขุขันธ์ ไปนาจาเรียพี่น้องค่ะ แม่เจนั่นเดินทางสู่สรวงสวรรค์ เฮาก็เลยสิเอากุ้งไปทำบุญพี่น้อง กุ้งกับกุ้งเจนั่นน่ะล่ะวะ ตู่เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นโทรมาสั่งลูกน้องก็เลยสิอัดไป อัดไปทับทิมสยาม 06 บ้านนาจาเรียพี่น้อง อำเภอขุขันธ์ จังหวัด